สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการ Raise The Bar Inspiration for Everyday Person นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันใน topic ที่แอบ sensitive นิดนึง แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่เคยเอาเรื่องเนี้ยมาคุยกัน หรือว่าไม่เคยนึกถึงเรื่องเนี้ยกับตัวเองนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความอิจฉานั่นเองนะคะ ความอิจฉาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราทุกๆคนแหละ แต่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยมันคืออาการของความอิจฉานะคะ แล้วความอิจฉาเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเราจัดการยังไงกับมันได้บ้าง มันแย่ขนาดนั้นไหม มันผิดไหมที่เราอิจฉาคนอื่น เรารู้สึกอิจฉาคนอื่นแล้วเราจะต้องรู้สึกแย่กับตัวเองหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาคุยกันว่าเราจัดการกับความอิจฉายังไงได้บ้าง พูดถึงนะคะ ความอิจฉาเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ถ้าในเชิงจิตวิทยาเนี่ยเขาก็อธิบายว่าความอิจฉาเนี่ยมันคืออารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อมันมีการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น หรือว่าเปรียบเทียบตัวเรากับเราในอดีตก็ได้เหมือนกัน หรือว่าเป็นการที่เราถูกคนอื่นภายนอกเนี่ยเปรียบเทียบแล้วมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ จนอาจจะก่อให้เกิดกลายเป็นว่าไม่มีความสุข แล้วก็เกิดมาเป็นความอิจฉานั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงเนาะว่าเราอิจฉา เพราะว่าบางคนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะ ว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่อ่ะมันคือความอิจฉาเนาะ จริงๆเนี่ยสิ่งที่เราอาจจะสังเกตตัวเองได้ค่ะ คือหนึ่งเราอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองนะคะ รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันแบบว่าอุ๊ยไม่เห็นดีเท่าคนอื่นเลย ทำอะไรก็ไม่ได้ดีเท่าคนอื่นเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ไปแบบโฟกัสที่คนอื่นมากขนาดนั้น แต่ว่าก็เอามาน้อยเนื้อต่ำใจกับตัวเองเวลาที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความอิจฉา สอง รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยก็มากกว่าข้อหนึ่งนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้อาจจะรู้สึกว่าเออมันเป็นปมของตัวเองเลยนะคะ เรามีอะไรบางอย่างผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย สาม บางคนอาจจะไม่รู้ตัวลักษณะแบบนี้นิสัยแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่คนหลายๆคนไม่รู้ตัวนั่นก็คือชอบนินทาคนอื่นนะคะ การที่เรานินทาคนอื่นหรือพูดถึงคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในแง่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแง่ลบแหละ นั่นน่ะมันอาจจะเป็นสัญญาณนะคะว่าเราเนี่ยกำลังสนใจเขาเป็นพิเศษ หรือว่าเราเนี่ยกำลังรู้สึกว่ามีการเปรียบเทียบรู้สึกจับตามองคนอื่นอยู่คนนั้นที่เราพูดถึงหรือนินทาเนี่ยแหละ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณน่ะกำลังอิจฉาเขาอยู่ได้ สุดท้ายเลย คนที่ competitive หรือชอบเอาชนะแน่นอนว่าเวลาที่คุณเนี่ยต้องการเอาชนะใครสักคนหนึ่งหมายความว่าคุณต้องมีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก่อนใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยอยากจะดีกว่าคนนี้ เราต้องทำได้ดีกว่าคนนี้ เราต้องชนะคนนี้ นั่นหมายความว่าลึกๆเนี่ยเราอาจจะมีความอิจฉาคนนั้นอยู่ลึกๆก็ได้เราเลยอยากเอาชนะเขานะคะ ถามว่าสิ่งเหล่านี้อาการเหล่านี้เนี่ยมันผิดหรอ มันผิดมากไหม มันดูแย่หรอ มันไม่ได้ผิดนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะคะ แต่ว่าแค่ว่าเราเนี่ยอาจจะต้องระลึกไว้ว่า อาการเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่เราเป็นน่ะมันคือเรียกว่าความอิจฉาคือเรียกว่าให้เรารู้ตัวละกันเราจะได้จัดการกับตัวเองต่อได้เนาะเพื่อไม่ให้เราเนี่ยไปทำในสิ่งที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่นอย่างเช่นคนที่ชอบเอาชนะถ้าสมมติว่าคุณรู้ตัวว่าการที่คุณชอบเอาชนะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องการดีกว่าเหนือกว่าแต่คุณเนี่ยกลับกลายเป็นอิจฉาจนคุณเริ่มเล่นสกปรกอย่างเงี้ยอ่ะมันก็อาจจะทำให้คุณหรือคนอื่นเดือดร้อนไปด้วยถูกไหมคะหรือถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกอิจฉาแล้วคุณนินทาคนอื่นเงี้ยถ้าคุณเริ่มนินทาหนักขึ้นมันอาจจะกระทบกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไหมนะคะหรือว่ามันอาจจะลามปามไปถึงการที่แบบว่าเป็นการนินทาที่เกินเหตุทำให้คนอื่นเสียหายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสำคัญเนาะว่าการรู้สึกอิจฉาเนี่ยเป็นเรื่องปกติของมนุษย์แหละเราอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะต้องรู้ตัวนิดนึงว่าเอ้ยเรากำลังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่เราจะได้จัดการกับมันได้ทีนี้เนี่ยพอเราเนี่ยมีความรู้สึกอิจฉาเรารู้แล้วว่าเนี่ยคือความรู้สึกที่มันเอ่อเรียกว่าการที่เราเราอิจฉานะคะจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปรู้สึกแย่ว่าเราเรารู้สึกอิจฉาคนอื่นอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ตัวแล้วเนาะเพราะว่า ความรู้สึกอิจฉาเนี่ยในทางจิตวิทยาเขาก็ได้บอกไว้ว่าบางทีเนี่ยมันมาจากเบื้องลึกของจิตใจของเราที่เราเนี่ยอาจจะมีสภาวะที่ไม่มั่นคงกับตัวเองอยู่เช่นเรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีความด้อยค่าตัวเองอยู่มีเอ่อ self esteem ต่ำนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นในแบบที่เราอยากให้ตัวเองเป็นเออทีเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะคือเราไม่ได้ไปเอ่อโฟกัสว่าเราเนี่ยไปคอยแบบอิจฉาคนอื่นชาวบ้านเสมอไปคือมันอาจจะเริ่มต้นจากการที่เราอะไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นซึ่งถามว่าเอ้ยมันถ้าเราไม่พอใจอ่ะมันเราจะได้รู้ไงเนาะว่าเราทำยังไงต่อไปดีให้เรารู้สึกแบบ happy กับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของความอิจฉามันไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะคะทีนี้ค่ะความอิจฉามันจะจัดการยังไงได้บ้างเนาะอ่ะสมมติวันนี้เรารู้ละนะคะเราคุยกันเรารู้ละว่าเรารู้สึกอิจฉาคนอื่นอยู่นะอาการแบบนี้นะคะวิธีการจัดการกับความรู้สึกอิจฉานะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือเราเนี่ยต้องมองตัวเองในแง่ดีก่อนนะคะไม่ว่าเราจะรู้สึกแบบตัวเองตอนนี้แบบด้อยค่าตัวเองยังไงแค่ไหนแต่ว่าต้องหาข้อดีที่เรามองตัวเองก่อนให้เรารู้สึก happy กับตัวเองมากขึ้นนะคะเมื่อเรารู้สึกพึงพอใจกับตัวเองมากขึ้นแน่นอนว่าเราก็จะไม่อยากไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือว่าอาจจะอยากเปรียบเทียบน้อยลงนะคะข้อที่สองค่ะอันนี้ไพลินรู้สึกว่าสำคัญมากๆนะคะคือเราควรจะพยายามยินดีกับคนอื่นเสมอๆด้วยความจริงใจด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อเราเนี่ยเปิดใจนะคะรับความสำเร็จของคนรอบข้างหรือว่าคนที่เรากำลังมองเขาอยู่เนี่ยแล้วเราเห็นว่าเขาทำได้ดีนะคะเราก็อาจจะให้ความยินดีกับเขานะคะแสดงความยินดีกับเขาการที่ใครเขาทำอะไรได้สำเร็จเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้อง work for it เขาต้องทำงานหนักเพื่อมันมาเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มมองในแง่ดีแล้วก็ยินดีกับคนอื่นๆด้วยนะคะเวลาที่เราเห็นชีวิตเขาไปได้ดีไม่ว่าเขาจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรเรื่องการงานเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจนะคะอันนี้ก็จะทำให้มุมมองของเราเนี่ยมันเป็นบวกขึ้น positive ขึ้นนะคะก็จะลดการที่เราเนี่ยต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นในแง่ลบๆนะคะอีกวิธีหนึ่งนะคะที่น่าจะได้ผลดีเลยนะคะก็คือการหาที่ปรึกษาหรือว่าหาที่ระบายที่เราไว้ใจได้ และเป็นคนที่ทำให้เราเนี่ยมองในแง่บวกมากขึ้น ทำไมถึงต้องมองในแง่บวกมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับคนที่ยิ่งทำให้เราลบอะค่ะ ความรู้สึกที่ชอบเปรียบเทียบตัวเอง ความรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง ความรู้สึกอิจฉาคนอื่น มันอาจจะยิ่งไปไกลกว่าเดิม แล้วเราอาจจะไม่ได้รู้สึก appreciate หรือว่ารู้สึกดีกับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากขึ้นนะคะ ทีนี้การที่เราได้คุยกับคนที่เข้าอกเข้าใจเรา แล้วก็มีมุมมองในแง่บวกให้กับเรา มีความคิดบางอย่างที่อาจจะช่วย support ความรู้สึกของเราได้นะคะ ก็อาจจะทำให้ความรู้สึกชอบเปรียบเทียบตัวเอง หรือว่าด้อยค่าตัวเอง หรือว่าอิจฉาคนอื่นเนี่ยลดลงไปได้เช่นเดียวกัน วิธีสุดท้ายนะคะ เป็นวิธีที่ยากที่สุด นั่นก็คือการที่เราต้องเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ ทำไมถึงยาก แน่นอนว่าทุกย่างก้าวที่เราใช้ชีวิตนะคะ ออกจากบ้านไปนะคะ เจอป้าข้างบ้าน ลูกป้าข้างบ้านเราก็เปรียบเทียบแล้วนะคะ ไปทำงานเราก็มาค่ะ เพื่อนร่วมงานนะคะ หัวหน้าหัวหน้าอะไรก็มีการเปรียบเทียบกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณทำได้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะมีความสุขแล้วก็พึงพอใจกับตัวเองอย่างมากที่สุดเหมือนกันในการที่เราเนี่ยโฟกัสที่การเติบโตของตัวเองโฟกัสที่ความสุขของตัวเองแล้วก็เลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะคะ แต่ว่าอาจจะยังมองคนอื่นในมุมที่โอเคเขาทำอะไรได้ดีบ้างนะแล้วเราหยิบมามาใช้มาพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปเลยนะคะ ความอิจฉาเนี่ยก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกปกติที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยสามารถรู้สึกได้นะคะ แต่ว่าความสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำในวันนี้ก็คือว่าการที่เราเนี่ยต้องรู้ตัวเองว่าเรากำลังรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะ แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยตกตะกอนความคิดของตัวเองได้ว่า เอ้ย เราทำไงต่อไปดีกับตัวเอง เพื่อให้เราเนี่ยไม่รู้สึกไม่มีความสุขนะคะ จากการที่เราเนี่ยต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือว่ามองชีวิตคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยคือการที่เราเนี่ยจะได้เปลี่ยนมุมมองมองในแง่บวกบ้างนะคะ เพื่อจะดึงบางสิ่งบางอย่างที่เราตกตะกอนมาเนี่ยมาใช้พัฒนาตัวเองนะคะ ให้เราไปต่อได้แล้วก็ให้เรามีความสุขโดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของความอิจฉานะคะไพลินก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังมีความรู้สึกอิจฉาอยู่เนาะคุณไม่ใช่คนเดียวแน่นอนและทุกคนเนี่ยก็ต้องเคยรู้สึกอิจฉาอะไรบางอย่างใครบางคนอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เราเนี่ยสามารถจัดการมันได้เนาะอย่างที่กล่าวมาเล่ามาให้ฟังทั้งหมดอยากให้เพื่อนๆลองดูนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเคสอะไรที่เคยลองใช้กับตัวเองแล้วลองทำแล้วมัน work รู้สึก happy ดีขึ้นหรือเคยเจอประสบการณ์ของความอิจฉาอะไรที่มันแบบแย่จังเลยอยากจะมาแชร์กันก็แชร์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วพบกันใน อี พี หน้ากับ Raise The Bar ค่ะ